ในความรู้สึกของแม่อ้อมนะคะ มีความรู้สึกว่าพี่ฝนอาบสบู่อาบน้ำดี ดีมากๆ ไม่ต้องใช้แชมพูหมาเลยค่ะ เพราะว่าขนเขาหรือว่าสะเก็ดแผลเขาอะไรอย่างเงี้ย คือมันน้อยมาก มันไม่มีแดงไม่มีอะไรเลย น่าจะแพ้พวกสารเคมีของหมาไหม อ่ะนะคะ แต่ว่าของเบบีไม่เป็นไร ทำตัวเหมือนเบบีค่ะ เป็นคุณชายค่ะ ผิวบอบบาง <laughs> พูดแล้วก็ทำเป็นหลับ <laughs> หลับตานอนดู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 หน้าดูหน้านี่ทำหน้า คุณชายของแม่ <laughs> แม่อ้อมขอขอบพระคุณทุกๆความเมตตาของ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่ยังติดตามช่องของแม่อ้อมอยู่นะคะแม่อ้อมอาจช่วงนี้อาจจะไม่มีคอนเทนต์อะไรหรือว่า คือแม่อ้อมอาจจะดูแข็งๆนิดนึงคือไม่ค่อยมีอารมณ์ขันหรือหรือหรือมีอะไรที่มัน ที่มันอาจจะไม่ค่อยน่าดูแบบมันอาจจะไม่น่าดูน่ารักอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแม่อ้อมไม่ค่อยได้มีเวลาถ่าย นะคะเพราะว่าแม่อ้อมอะช่วงนี้บอกตรงๆเลยว่าทำงานค่อนข้างเยอะมาก เอ่อเพราะแม่อ้อม จะทำหลังคาให้ลูกอะค่ะก็คือทั้งหมดตรงเนี้ยแม่อ้อมจะทำเป็นหลังคาทั้งหมดเลยเพราะแม่อ้อมเรียกช่างมาดูแล้วแล้วก็จะ ทำค่อนข้างยาวพอสมควร ก็เรียกช่างมาดูแล้วทีนี้ช่างเขายังไม่ว่าง เขาบอกว่าขอเวลาสองเดือนเพราะว่าเขาพยายามเคลียร์งานของเขาอยู่ คือที่ที่ที่แม่อ้อม เงียบๆก็เพราะว่าเราต้องทำงานของเราให้ให้มันลุล่วงอะนะคะงานที่เราทำอะเราต้อง คือความที่หัวแม่อ้อมอยู่แต่กับงานไงทำให้เราไม่มีเขาเรียกว่า อารมณ์ที่จะมา นู่นนี่นั่นเหมือนตอนก่อนๆที่ว่างๆอะไรเงี้ยคือเราเราไม่ว่างไงแล้ว คือการที่ที่เราทำงานเยอะๆเนี่ยเพื่อต้องการจะหาเงินมาเอ่อดูแลพวกเขาแล้วก็ เอ่อ ให้เขาได้อยู่กันแบบสุขสบาย แม่อ้อมดูแลทุกตัวค่ะเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าแม่อ้อมไม่ค่อยว่างเพราะว่าทำทั้งงานนอกบ้านในบ้านแล้วก็งานของส่วนตัวด้วย มันหลายๆอย่างมันก็เลยทำให้เราแบบคล้ายๆเหมือนมันในในหัวมันไม่ว่างแล้วก็พยายามถ้าเราถ้าเรา คือไม่ใส่ใจงานตรงนั้นงานมันหลุดนี่มันเป็นเรื่องใหญ่เลยเพราะว่ามันงานมันมันยุ่งพอสมควร ก็แม่อ้อมต้องการจะทำหลังคาให้พวกเขาอะค่ะให้เขาอยู่ดีกว่านี้เพราะว่าอย่างนี้มันแบบว่าเหมือนเหมือนเหมือนมันมันมันไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็บางทีเนี่ยการที่หลังคามันสูงสูงเนี่ยลมมันจะโฟมากกว่านี้นี่แบบว่าคล้ายๆเหมือนแบบ มันยังอุดอู้อยู่เราก็เลยไม่อยากให้พวกลูกๆอยู่แบบอุดอู้แล้วก็แม่อ้อมก็จะย้ายพี่ฝนออกมาตรงนี้ด้วยบริเวณนี้เพราะว่าเอ่อ พอทำหลังคากว้างปุ๊บพี่ฝนเขาก็จะได้มาอยู่กับน้องข้างนอกจะได้ไม่ไปอุดอู้อยู่ข้างในข้างนอกมันจะได้มีอากาศที่ค่อนข้างถ่ายเทแล้วก็เผื่อพี่ฝนจะดีขึ้นนะคะ แต่แม่อ้อมก็ยังเลี้ยงทุกๆตัวเหมือนเดิม ดูแลดีๆเหมือนเดิม ไม่ได้มีปัญหาอะไร เพียงแต่ว่าแม่อ้อมอาจจะลงคลิปน้อยหน่อยนึง แล้วก็อาจจะแบบว่าไม่ได้มีคอนเทนต์อะไรที่แบบตลกขบขันหรือหรือหรือมีอะไรที่มันน่ารักน่ารักกันนะ เพราะว่าความที่เรายุ่งยุ่งมากๆ แล้วก็คิดเยอะคิดเรื่องงานเยอะค่ะ งานมันจะไม่ได้เหมือนงานคนอื่น เพราะแม่อ้อมไม่ได้ งานของเรามันค่อนข้าง ละเอียด มันไม่ได้ทำขนมหรือขายเสื้อหรือว่าอะไรแบบนี้ หรือว่าขายของที่เป็นชิ้นเล็กๆไงคะมันก็เลยค่อนข้างจะหนักหน่อยนึง ก็เลยต้อง คือ ใจมันจะไปอยู่กับงานซะส่วนใหญ่ แต่ลูกๆแม่อ้อมก็ยังดูแลเขาอยู่เหมือนเดิม ใส่ใจเขาอยู่เหมือนเดิมค่ะ ไม่มีอะไรเปลี่ยน แม้แต่แมวข้างนอกแม่อ้อมก็ยังดูแลเขาเหมือนเดิม เราต้องการให้พวกเขาอยู่อย่างมีความสุขกินอิ่มนอนหลับ เราก็ต้องทำงานใช่ไหมคะ <laughs> เราก็ต้องทำงานนะ งานหนักแค่ไหนก็ต้องทำเพราะมันตั้งสิบกว่าตัว แม้กระทั่งเรื่องระวังตัวเองป่วยก็ต้องคอยระวัง เพราะว่าถ้าเป็นอะไรขึ้นมานี่ค่อนข้างลำบากมาก เราอยู่คนเดียวเราไม่มีใครดูแลพวกเขาไงคะ เราต้องทำของเราคนเดียวไม่มีใครมาช่วยอย่างเงี้ย มันก็ค่อนข้างลำบากนิดนึง ไอ้อย่างเราก็ไม่อยากไปกวนใจใครด้วย แม่อ้อมก็ทำของแม่อ้อมเองทุกอย่าง อ้าวพี่หมออ๋อพี่เมฆลงมาแล้วแม่อ้อมนึกว่าพี่เมฆอยู่ข้างบนเพราะเขาชอบปีกวิเวก พัดลม ข้าวของเครื่องใช้เหมือนกันแม่อ้อมก็แบบ คือพยายามที่จะสรรหามาให้ลูกนะ ให้ลูกได้อยู่อย่างสุขสบายทุกๆตัว อย่างน้องต่ายเขานอนแอร์อย่างเงี้ยพวกนี้แมวก็ดีหมาก็ดีก็ต้องมีพัดลมที่เย็นๆที่ไม่ใช่พัดเพราะว่าอากาศข้างนอกมันร้อนถ้าใช้พัดลมธรรมดาเนี่ย มันจะทำให้พวกเขา คือแม่อ้อมรู้แล้วว่าเวลาที่พัดเนี่ยเรารู้เลยว่ามันพัดเอาไอร้อนเข้ามาพวกเขาจะอยู่กันแบบอึดอัดมากแต่พอเราได้ใช้พัดลมตัวเนี้ย เขาจะนอนกันแบบสบายไงคะเนี่ย หาความสุขให้ลูกแม่เหนื่อยก็ต้องทน แม่เครียดก็ต้องทน ถามว่าเครียดไหมเครียดนะคะงานแม่อ้อมมันค่อนข้างเครียดนิดนึง แม่อ้อมขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะที่ติดตามช่องแม่อ้อม ขอบพระคุณทุกๆความเมตตา เพราะว่า เอฟ ซี ทุกท่านค่อนข้างน่ารักมากแล้วก็ใจดีทุกๆท่านเลยขอบพระคุณมากๆค่ะ